โอเคมาครับรถธรรมดาในที่201จากกรุงเทพหัวลำโพงไปทาง พิษณุโลกครับ รับ201ออกมาได้ไปได้ไปจันทีหอไกลลงกบจับหันหินห้วยเกงหัวลงมากบจิตอารอมากระดมไปเที่ยวมาใหม่ไปทางพิษณุโลกครับ นี่แน่ตามไปได้4224ครับทำของผมเหมือนเคย นอนดิ นอน
นอนเมื่อไหร่นอนกี่ทุ่มตี 2
อืม
นอนนะ
นอน
เป็นดึกเกิน ต้องนอนแล้ว
เมื่อกี้มันรถมาไม่เติมผู้โดยสารมั่งอ่ะเมื่อกี้มันรถมาไม่เติมผู้โดยสารมั่งอ่ะ
ฮะ เติมทางนี้อาหารทางนี้
หาทางนี้
ทางนี้อันนี้นี่มันเด็กมันผ่านนอนบ้างนะตี 2ยังไม่
เนะอย่านอนเม ไม่นึก
ตอนเช้าทำงานไม่ไหว
อืม อืม
นอนแล้ว
อืม วันนี้ใครอยู่เวรนะอ้นเหรอ
อ้น
อ้นเหรอ
อ้นถึงวัน
อ๋อแต่พี่ซ่าไม่อยู่อ่ะ
อยู่เดี๋ยวต้องเข้ากลางคืน
เข้าคืน
เปลี่ยนกัน ลองรถ
สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาขบวนสถานีจะลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาดำรงตามขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะบริษัทที่ในชานชาลาที่ถึงขณะนี้เป็นขบวน รถธรรมดาที่ขบวนที่201โดยขบวนโดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกมีตัวเอกการโดยสารและการที่นั่งภายในขบวนเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
วันนี้ แบงค์อยู่ท้าย
ขบวนโดยสารที่สถานีขอไฟสถานีสถานีตะวันเป็นสถานี
ฮะ อ้าวเหรอ ไปถึงเร็วๆนะพิษโลกอ่ะ
เออ
รักนะ
รักพี่แบงค์หนุ่มรักพี่ ตายห่า เนี่ยฆ่าไปหารักพี่นี่พี่แบงค์นี่ไปรักพี่แบงค์เลยพี่แบงค์
พี่แม็กยังไม่โทรมาเลย
เออโทรหาพี่แบงค์บ้างดิ
ตอนนี้เป็นเฟซใหม่นะเฟซหนูแล้ว
เออบอกไปพี่แบงค์
ไปถึงเร็วๆนะ
เออลงเร็ว โทรหาพี่แบงค์บ้างพี่แบงค์เขาคิดถึง หาเขาบ้าง
จ้าจ้าจ้า ไป โอ้คนเยอะมาก2-1 คนเยอะนะครับมารถธรรมดา201